สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผม อยากจะหยิบ นี่ Death Note Short Story มารีวิวนะฮะ โอเค แต่มาพูดถึง Death Note กันก่อนดีกว่า Death Note ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะฮะว่า Death Note เป็นเรื่องราวของสมุดโน้ตที่เขียนชื่อใครก็ได้ลงไปแล้วคนคนนั้นจะ เสียชีวิตโดยหัวใจวายนะฮะ ก็ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่ละ ส่วนตัวผมอ่ะจะค่อนข้างชื่นชอบเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยไม่ว่าจะเป็น เอ่อเนื้อเรื่องที่เฉือนคมกันระหว่างคิระกับแอล แล้วก็เรื่องภาพนะฮะที่วาดออกมาได้สวยมาก ถือว่าเป็นหนังสือการ์ตูนอันดับท็อปในใจผมเลยก็ว่าได้เนาะ ส่วนตอนนี้ที่เขาออกมาใหม่ก็จะเป็น Death Note Short Story ก็จะเป็นเรื่องสั้นที่เกี่ยวกับ Death Note นะฮะ ก็จะมีทั้งเหตุการณ์ที่เกิดหลังจากแอลกับคิระเสียชีวิต แล้วก็เป็นเรื่องตั้งแต่ก่อนจะมีคิระจะมีแอลด้วยซ้ำไปนะฮะ เดี๋ยวมาดูรูปเล่มกันก่อนนะครับ รูปเล่มเนี่ยพอผมแกะซีลพลาสติกออกมาผมรู้สึกประทับใจมากเลยเพราะว่าไอตัวปกอ่ะมันเป็นปกหนาด้าน แล้วก็มีวิบวับวิบวับอยู่ตรงกลางตรงนี้แถวๆนี้ นะสัมผัสแล้วแบบโอ้โหรู้สึกถึงความประทับใจนะฮะ ปกในกับปกนอก นี่นะฮะ เอ เอ ผลงานก็น่าจะเป็นที่รู้จักกันดีนะฮะ เป็นของอาจารย์ซึงโงมิโอบะ แล้วก็อาจารย์ทาเคชิโอบะตะ ส่วนราคา ราคาเล่มนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะฮะ คุณภาพกระดาษดีมากครับ นี่อยากจะเปิดให้ดู กระดาษดีมากครับ นี่มีหน้าสีด้วย เก้าปีผ่านไปหลังแอลถูกคิระยางามิไลท์ฆ่าตายส่วนเรื่องสั้นในเล่มนี้นะฮะ เรื่องแรกก็จะมีเรื่องราวบทสรุปสุดท้ายระหว่างยางามิไลท์กับแอล ในบทของซีคิระ เรื่องนี้ก็จะเกิดหลังจากที่คิระกับแอลเสียชีวิตนะครับ จะเป็นคนที่ได้รับโน้ตแล้วก็ไปใช้เพื่อฆ่าคนในรูปแบบของเขาในวิธีของเขาไงนะครับ ก็มาดูบทสรุปของเขากันว่าเขาเนี่ยจะเป็นยังไง ส่วนเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของทานากะมิโนรุ เด็กหนุ่มผู้ได้พบกับยมทูตลุกผู้มาพร้อมกับวิธีใช้เดธโน้ตในรูปแบบที่คาดไม่ถึง คนนี้ก็จะมาในบทของเอคิระนะครับ คนนี้ผมว่ามีเสน่ห์เลยทีเดียวนะ ก็คือ คือคนนี้แหละ คนที่อยู่ในหน้าปกของเราเนี่ยแหละ นี่ คนเดียวกัน คนนี้อยากจะบอกเลยว่า เป็นการใช้โน้ตที่คาดไม่ถึงจริงๆ อยากให้ทุกคนลองไปติดตามดูนะครับว่าจะสนุกมากแค่ไหน ส่วนเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องราวต้นกำเนิดแรกสุดของ Death Note นะครับ ในบทของคางามิทาโร่ คนนี้ก็จะเป็นเป็นเด็กที่เก็บ Death Note ได้ ก็จะมีความกลัว แล้วก็มีวิธีการใช้ในแบบเด็กๆ เรื่องนี้ก็น่าติดตามเหมือนกัน ก็อยากให้ลองอ่านดูนะครับนอกจากบทของคิระแล้วเนี่ยครับ ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันและอดีตของ L L One Day L The Whammy House เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ L เลย และในนั้นก็ยังมีเป็นการ์ตูนแก๊กสี่ช่องสนุกสนุก ก็เดี๋ยวผมหาให้ดู นี่ เห็นไหมครับ นี่ สี่ช่องเธียเตอร์ มีมิสามิสะมาด้วยนะฮะ นี่มีลุก นี่ประมาณนี้ครับ โอเค ผมรู้สึกว่าการ์ตูนเรื่องนี้ แบบหยิบจับขึ้นมาเมื่อไหร่ก็รู้สึกชอบสัมผัสส่วนของหน้าปกมันมากเลย รู้สึกว่าเออคุ้มแล้วล่ะที่ซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท <laughs> เรื่องนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ Nest Comic นะครับ นี่ โอเค เรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อยากให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบ Death Note นะฮะ ชื่นชอบงานของอาจารย์โอบะ ชื่นชอบลายเส้นของอาจารย์โอบะตะ อยากให้ลองหามาอ่านดูนะครับ ผมมองว่าเป็นการ์ตูนที่ น่าสะสมด้วยคุณภาพของผู้แต่งผู้วาดด้วยคุณภาพของการปริ้นถ้าให้คะแนน ผมให้ที่เจ็ดละกัน เพราะว่ามันยังไม่หายคิดถึงอ่ะ จะบอกว่ายังไงดีคือเราหยิบเรื่องนี้มาเรามีความคิดถึง ถึง Death Note ถึง L ถึง Yagami Light ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Death Note ฉบับก่อนหน้านี้นะครับ แต่พอเรื่องนี้เราหยิบขึ้นมาปุ๊บเรารู้สึกว่ามันรู้สึกไม่เต็มอิ่ม มันน่าจะมีต่ออีกสักเล่มสองเล่มไหม ก็อาจจะเป็นความต้องการส่วนตัวเองนะครับ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆก็ลองหยิบลองหาอ่านมากันได้เลย เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่านหามาอ่านซะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบรีวิว Death Note Short Story ไว้เท่านี้นะครับ เหมือนเดิมมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันในเรื่องต่อไปครับ สวัสดีครับ
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.